การอนุญาตนะครับ เชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางสาวรังสิมา รอดรัศมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์จังหวัดสมุทรสงครามดิฉันจะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะดิฉันจะชกเลยค่ะได้ไม่ต้องเสียเวลาเพราะว่า ดิฉันขออภิปรายไม่ไว้วางใจนายกยิ่งลักษณ์นะคะ เนื่องจาก นายกยิ่งลักษณ์เนี่ยเป็นประธานกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติ นะคะ ท่านนายกก็มีมติของกขช.ในการจัดทำข้าวถุงให้กับคนจนในราคาถูก70 บาทต่อถุงนะคะ ดิฉันขอคลิปที่หนึ่งค่ะ คลิปที่หนึ่งค่ะ ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ ภาพนิ่งอะค่ะ แผ่นที่หนึ่ง ข้อมูลอคส.ข้าวถุงที่จัดทำ เป็นข้าวถุงค่ะมี3ชนิด แผ่นที่หนึ่งค่ะ คือแผ่นที่หนึ่งนะคะมี ข้อมูลอคส.เนี่ยเขาทำข้าวถุงไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ แกล้งหรือเปล่าเนี่ยเจ้าหน้าที่
เป็นคลิปใช่ไหมครับ
ภาพนิ่งนะคะแผ่นที่หนึ่งข้อมูลอคส.
ภาพนิ่ง
ข้าวถุงที่จะทำเป็นถุงเนี่ย
อันนี้ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อาจารย์
มี3ชนิดนะคะคือมีธงฟ้า แล้วก็มีถูกใจแล้วก็มีข้าวอคส.แต่ที่ดิฉันจะพูดเนี่ยดิฉันจะพูดเฉพาะข้าวอคส.เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ดิฉันขอแผ่นที่สองค่ะภาพนิ่ง ค่ะอันนี้นะคะ ข้าวของอคส.เนี่ยมันจะมีทั้งหมด7บริษัท แต่ดิฉันก็จะขออภิปรายเฉพาะเจียเม้งเท่านั้นนะคะคือเจียเม้งเนี่ยเขาเบิกข้าวไป325ล้านตัน ถ้าทำเป็นข้าวถุงแล้วเนี่ยเขาจะทำข้าวถุง233ล้านตันถ้านับเป็นถุงนะคะ นับเป็นถุงถุงละ5กิโลเนี่ยก็จะได้46ล้าน6แสนถุงนะคะ แล้วก็ยังมีค้างอยู่อีก 92,000 ถุง เพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันก็จะ เรียนกับท่านประธานนะคะว่าดิฉันเนี่ยจะขออภิปรายเฉพาะ เจียเม้งนะคะ เจียเม้งเนี่ย อันนี้ไม่ต้องแล้วนะคะปิดไปก่อนค่ะดูหน้ารังสีมาก่อนค่ะ คือ ดิฉันเนี่ยจะพูดเฉพาะเจียเม้งเพราะว่า เจียเม้งเนี่ยได้มาชี้แจงในกรรมาธิการนะคะ แล้วก็ให้เอกสารมาแต่บริษัทอื่นเนี่ยไม่มาตอบแล้วก็ไม่ให้ข้อมูลอะไรเลยเหมือนกับว่าเขาเนี่ยยอมรับแล้วว่าเขาผิดแล้ว แต่เจียเม้งเอาเอกสารมาให้ แล้วก็คิดว่าดิฉันเนี่ย คงจะไม่ไปตรวจสอบอะไร แต่ดิฉันคิดว่า เขาคงจะคิดผิดนะคะดิฉันเสียใจด้วย ที่ คนอย่างดิฉันเนี่ย จะต้องไปพิสูจน์ด้วยตัวเองนะคะ ดิฉันก็ได้ลงไป นะคะ ตามเอกสาร ที่ทางเจียเม้งเนี่ยได้ให้มา ขอคลิปที่ขอภาพนิ่งที่3 4 5 6เลยค่ะจะมีทั้งหมดเนี่ย37แห่ง37แห่งนะคะ ดิฉันเนี่ยเดินทางไปทั้งหมดเนี่ย9วันติดต่อกัน ไปทั้งครบหมดเลย37แห่งแต่ใน37แห่งที่ดิฉันไปเนี่ย มีบางแห่งเนี่ย ที่มันแจ้งมาแล้วมันไม่มีร้านนะคะแล้วก็ ดิฉันไปทั้งหมด9วันเนี่ยก็ไปทั่วประเทศทั้ง4ภาคนะคะเดี๋ยวจะหาว่าดิฉันเนี่ยลำเอียงดิฉันไปอีสานไปขอนแก่นไปอุดรไปโคราช แล้วก็ไปใต้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยไปใต้มา8จังหวัด นะคะมีชุมพรระนองสุราษฎร์ยะลาพัทลุงสงขลาภูเก็ตกระบี่ แล้วก็ในภาคกลางเนี่ย ฉันไปสมุทรสาครลพบุรีสิงห์บุรีประจวบคีรีขันธ์ชลบุรีสระบุรีราชบุรี แล้วก็ภาคเหนือไปพิจิตรนครสวรรค์รวมแล้ว21จังหวัดนะคะดิฉันอยากไปดูอยากไป เห็นนะคะ ว่า มันเป็นจริงหรือไม่ที่ทาง บริษัทเจียเม้งเนี่ยได้เอาเอกสารเนี่ยมาชี้แจงนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันอยากจะให้เปิดคลิปนะคะ เปิดคลิปก่อนค่ะ คือก็จะแบ่งนะคะ
คลิปอันไหนท่านบอกหน่อยคลิปอันไหนเพราะว่าเดี๋ยวคนเปิดอะบอกคลิปหน่อย
คลิปที่ไม่ได้ซื้อนะคะไม่ได้ซื้อข้าว อันนี้นะคะอันนี้ที่จังหวัดสงขลานะคะ ชื่อร้านณรงค์ค้าข้าว เคยเห็นไหม
ไม่ พอดีพี่คนเป็นคนสั่งบอกว่าเนี่ยจะสั่งสองตัวนี้
สองตัวนี้คือไม่ใช่ข้าวถุง5 โลเป็นข้าว
เป็นข้าวหอมมะลิ
ถุง หอมมะลิถุงละ48 โลแล้วเราไม่ได้ขายปลีกเป็นถุงเล็กใช่ไหมเอาขายส่งอย่างเดียว ค่ะตลาดค้าข้าวเนี่ยได้เคยซื้อข้าวของเจียเม้ง และก็ข้าวของเจียเม้งเนี่ย ที่มีจอถุงเขียนว่าอคส
อันนี้จังหวัดสงขลานะคะ
นะคะของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยบ้างหรือไม่
สงขลาสองแห่งเลยค่ะ
ไม่เคยค่ะ มีแต่ว่ายี่ห้ออื่นนะคะเป็นแต่อคสนี่ไม่เคยเห็น <laughs> ไม่รู้จักด้วยซ้ำไปค่ะ
ไม่ซื้อ
ที่เป็นของอคสไม่เคยซื้อ
ไม่เคยซื้อแต่มีคนเคยมาขายใช่ไหม
อันนี้ที่ทุ่งลุงนะคะหาดใหญ่สงขลาค่ะ
ขายอะไรราคาเท่าไหร่
น่าจะ80 บาท
ต่อถุง5 โล80 บาทเนี่ยเขา รวมค่าขนส่งด้วยหรือเปล่า
ที่เราต้องลงเอง
รวมค่าขนส่ง80 บาทแต่ว่าค่ากรรมกรที่แบกลงเนี่ยเราต้องจ่ายเอง เมื่อเราจ่ายเองแล้วเบิกได้ไหม ได้ เคยซื้อข้าวของ
อันนี้จังหวัดกระบี่นะคะ
บริษัทเจียเม้ง จังหวัดกระบี่นะคะตาของ เป็น5 ถุงอะ ของอคสมาขายที่ร้านนี้หรือไม่ ไม่ได้มาตอนนี้หนูจะเรียนถามนิดนึงค่ะคือว่าที่ร้านเนี่ยซื้อข้าวของเจียเม้งใช่ไหมคะ ค่ะ ข้าวของเจียเม้งเฮียซื้อข้าวของอคสของผ่านเจียเม้งมั้งไหม
อันนี้หาดใหญ่ค่ะ
อ๋อไอที่ลุงโรจน์ไม่ ลุงโรจน์ไม่เคยซื้อไม่เคยสั่งข้าวของอคสใช่ไหม ไม่เคยแล้วก็ ของเจียเม้งเนี่ยเขามาส่ง ของที่ รุ่งโรจน์เนี่ยเขาส่งเฉพาะข้าว อะไรนะนกกระเรียนอะไรอะไรพวกนั้นใช่ไหมคะ อ๋อไม่ได้ มีรายชื่อว่าเอเชียฟู้ดเนี่ยได้ซื้อข้าว
อันนี้ที่คอหงค่ะหาดใหญ่
เจียเม้ง ในโรงงานของอคสนะคะก็จะเป็นที่ว่าได้เคยซื้อข้าวของ
ร้านอาเซียน ค้าข้าวนะคะ
เจียเม้งที่ นะ
5 กิโล
5 โล
ค่ะ
ของอคสมีไหม
ไม่มี เพราะว่าที่นี่ไม่ได้ขายอะไรทั้งสิ้น5 โลของอคสนี่ขนาดว่าอคสเองก็ยังไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นยังไงเพิ่งเห็นตอนนี้
เป็นถุงอย่างถุงอะถุง
อันนี้จังหวัดระนองค่ะ
แล้วก็ เคยเห็นไหมว่าอคส
ร้านโกเล็กค้าข้าวค่ะ
เป็นยังไง
ไม่เคยเห็นครับท่าน กสพัทลุง
สมาใช่ไหม
เออ
คืออย่างนี้ เคยซื้อข้าวของเจียเม้งใช่ไหมคะ
ซื้อครับซื้อ
แต่ว่าไม่เคยซื้อข้าวของอคส
ไม่เคยครับ
ผ่านเจียเม้งไม่เคยแล้วเคยเห็นข้าว
ไม่เคยครับ
ของอคสไหม
เอ่อ
ข้าวถุงอะ
ข้าวถุงอย่างเดียวนั้น
ที่มันมีตาของอคสเลย
ไม่เคยเห็น
ค่ะอันนี้ที่ดิฉันเนี่ยได้ฉายไปเนี่ยนะคะจะเป็นร้านที่ทางบริษัทเจียเม้งเนี่ยได้แจ้งมาใน37ล้าน แล้วก็ดิฉันก็ลงไปทุกร้านเลยนะคะอันนี้ดิฉันก็จะแยกกลุ่มมาให้ท่านดูว่าที่ดิฉันฉายให้ท่านดูทั้งหมดเนี่ย เป็นร้านที่ไม่เคยซื้อข้าว คือซื้อเป็นลูกค้าของเจียเม้งจริงแต่ว่าไม่ได้ซื้อข้าวอคสนะคะคือเขาซื้อข้าวตานกกระเรียน แล้วบางร้านเนี่ยเขาก็ไม่เคยขายปลีกถุงละ5กิโลเนี่ยเขาไม่ได้ขายเขาขายเป็นถุงละ48กิโลเป็นถุงใหญ่ๆนะคะเป็นร้านขายส่งไม่ขายปลีกค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันจึงอยากจะเรียนท่านประธานนะคะว่ากลุ่มนี้มันจะมีอยู่อีกร้านหนึ่งนะคะเมื่อกี้นี้ที่ฉายไปเนี่ยที่หาดใหญ่เนี่ยชื่อร้านเอเชียฟู้ดฟาร์มนะคะแต่ มีแจ้งร้าน อาเซียนค้าข้าวเนี่ยดิฉันได้ไปนอนอยู่ที่หาดใหญ่3คืนพยายามไปวนหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอนะคะแล้วก็ขึ้นไปที่เทศบาลไปหาท่านนายกภัยว่ารู้จักร้านอาเซียนค้าข้าวไหม เพราะว่าหาเท่าไหร่หาไม่ได้ถามร้านค้าข้าวทั้งหาดใหญ่เลยไม่มีใครรู้จักร้านนี้ดิฉันก็เลยไปถามร้านลุงโลดค้าข้าวซึ่งเป็นร้านใหญ่ในหาดใหญ่ เผอิญดิฉันจบมอ.หาดใหญ่นะคะดิฉันก็เลย ไปติดต่อที่ร้านเนี้ย บังเอิญก็ไปดูเบอร์โทรศัพท์ เบอร์โทรศัพท์ของร้านลุ่งโลดค้าข้าวเนี่ย มันกลายเป็นเบอร์เดียวกันกับร้านอาเซียนค้าข้าว แต่ร้านลุ่งโลดค้าข้าวบอกว่าเขาไม่เคยซื้อข้าว กับบริษัทเจียเม้งเลยในร้านของเขา นะคะแต่มามีชื่ออาเซียนค้าข้าวซึ่งเป็นเบอร์โทรศัพท์เดียวกันอีกแล้วก็ไม่มีร้านนี้อยู่ในหาดใหญ่ด้วยนะคะ เพราะนั้นเนี่ยดิฉันแยกกลุ่มให้ท่านได้ดูนะคะ ต่อไปกลุ่มที่2ค่ะเปิดคลิปที่2เลยค่ะ อันนี้เป็นที่ซื้อนะคะอันนี้ซื้อ
ก็
เดี๋ยวดิฉันจะเรียนท่านประธานว่า
ก่อนหน้านี้ก็มีเซลล์นี่ก็มาติดต่อ
มันแตกต่างกันยังไง อันนี้ที่ชุมพรนะคะ กรมหลวงค้าข้าวค่ะจังหวัดชุมพร
เนี่ยเขาจะมีมาจำหน่าย แล้วก็ผมเองก็มีความสนใจอยู่ ก็ ทางเซลล์ก็แจ้งมาว่า ถ้าว่าจะสั่งก็ขอสั่งได้เลยแล้วก็ผมเองก็สั่งไปก็อยู่ราวประมาณสัก2 ครั้งครั้งละ10
อันนี้เสียงอาจจะไม่ชัดดิฉันจะอธิบายนะคะ
10,000 กิโล
อันนี้เนี่ยเขาซื้อ75 ขาย 85
สองครั้ง ครั้งละ 10,000 โล 10,000 โลนี่ก็ประมาณ
ก็ประมาณ 2,000 ถุงครั้งที่สองก็ประมาณ
2,000 ถุง แล้ว
3,000 ถุง
ครั้งแรกกับครั้งที่สองต่างกันกี่เดือนคะ
ก็ทิ้งช่วงอยู่ราวประมาณสักเดือน
เดือนหนึ่งแล้วก็ ราคาที่เขาส่งเนี่ยต่อถุงถุงละเท่าไหร่
ราคาต่อถุงก็ส่งมาตอนนั้นประมาณ75 บาทครับ
ถุงละ 75 คือ
ยังไม่รวมค่ารถ
ไม่รวมค่ารถแล้วค่ารถเรานี่ตกถุงเท่าไหร่
ยังไม่รวม ค่ารถตกถุงนึงก็อยู่ราวประมาณ4 บาท
4 บาทแล
ขนส่ง
ค่าเขาเรียกอะไรค่ายกค่าขนอะ
ก็รวมในนั้นประมาณ 4 บาทครับ
รวมในนั้นอีก 4 บาท รวมเป็นเราต้องจ่ายให้เขา
ก็คือหมายความว่า ในรวมในนั้นก็ประมาณ5 บาทรวมค่าลงด้วย
ก็เป็น80
75 80ครับ
คือเราจ่ายให้เขา75 แต่เราต้องเสียค่าอะไรเองเนี่ยรวมแล้วเป็น80พอ80แล้วเนี่ยเราขาย
ครับ เราส่งไปขายก็อยู่ราวๆ85 ครับ
85 ไปขายให้กับ
ไปให้
ร้านขายปลีกเกียรติสินนะคะว่าที่บริษัทเนี่ยซื้อข้าวของเจเม้งจำกัดหรือไม่นะคะ
โดยปกติก็ซื้ออยู่นะคะของเจมิงก็ซื้อค่ะ
อ่าฮะ แต่ตอนนี้เมื่อซื้อเจเม้งแล้วเนี่ย เราจะไม่ถามยี่ห้ออื่นเราเอาเฉพาะอคส
นะ
คือองค์การคลังสินค้า
ค่ะ
คือเป็นข้าวถุง5กิโล
อันนี้ขอนแก่นนะคะขอนแก่น
ในราคา ขายให้ประชาชนยังไม่เกิน70 บาทเนาะ
ค่ะ
ทางเกียรติสินเคยซื้อ โครงการนี้หรือไม่
ซื้อค่ะ
ซื้อจำนวนเท่าไหร่คะ
ร้านเกียรติสินซุปเปอร์
3,000
3,000 ถุงซื้อในราคาถุงละเท่าไหร่คะ
ค่ะ
66.50 บาท
66.50 บาทแล้วก็รวมค่าขนส่งไหมคะ
ค่ะรวมเลยค่ะ
รวมค่าขนส่งค่าคนงานแบกหาม
ค่ะ รู้สึกจะเบ็ดเสร็จเป็น66.50 บาท
อ๋อ66.50 บาทแล้วพี่มาขายในราคาถุงละเท่าไหร่คะ
ก็หน้าร้านขายย่อยทั่วไปก็70 บาท
70 บาทนะคะแล้วก็ซื้อ
ค่ะ
ที่ซื้อมา 3,000 เนี่ยประมาณเดือนไหนได้
เออเดือนไหนเนาะ เดี๋ยวนะคะ จำไม่ได้รู้แต่ปี56เดือน 4หรือเดือนอะไรนี่แหละ
อ๋อค่ะแต่มีใบเสร็จใช่ไหมคะมีใบซื้อ
มัน มีใบซื้อขายมา
โอเคในใบ
อันนี้จังหวัดอุดรธานีนะคะ
รายการ ที่ทางหน่วยราชการมาชี้แจงเนี่ย เกี่ยวกับข้าวของข้าวถุงอคสถุงละ5 กิโลเนี่ยก็มีชื่อธนวัฒน์
ร้านธนวัฒน์ค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
ของท่านเนี่ยอยู่ในใบรายการด้วยดิฉันก็เลยอยากจะถามว่า ท่านเนี่ยซื้อข้าวจากบริษัทเจเม้งจำกัดไหม
ยังเอาเลยเยอะไม่ช่างให้เลย ที่มาอันนี้มาช่างกันอย่างไร
อ่าค่ะเจเม้งนะแล้วท่านสั่งซื้อข้าวไอ้ที่มีตาอคสเนี่ยสั่งไปจำนวนเท่าไหร่ 3,000 ถุงแล้วได้ 3,000 ถุงไหมคะ ได้ 3,000 ถุงนะแล้วเขาส่งในราคาถุงละเท่าไหร่คะ75 บาทแล้วก็ รวมค่าขนส่งไหมคะ ยังไม่รวมค่าขนส่งแล้วค่าเด็กขนนี่ เรา รวมไหม ไม่รวมเราต้องมาจ่ายค่าขนส่งกับค่าคนขนเองคน แล้วราคาค่าขนส่งกับเด็กขนตกแล้วเนี่ยถุงนึงกี่ประมาณเท่าไหร่ต่อถุง10 บาท
อันนี้ดิฉันจะซักละเอียดหน่อยนะคะ
เพราะฉะนั้น 4 บาทข้าวเนี่ยเราซื้อไว้
เพราะจะมีประเด็นกันเดี๋ยวดิฉันจะอธิบายอีกทีนะคะ
75 แล้วก็รวมค่าขนเนี่ย อีก4 บาท ก็ตก79แล้วเฮียมาขายในราคาถุงละเท่าไหร่คะ ขาย85นะแล้วซื้อทั้งหมดกี่หนคะ ซื้อหมด ว่าทางร้านเนี่ย
อันนี้ที่โคราชค่ะ
ได้ ซื้อข้าว
ที่นครราชสีมานะคะ
ของอคสบ้างหรือไม่
ซื้อครับ
ซื้อของ
ไอ้อสไม่ได้ซื้อมีแต่ร้านถูกใจ
มีโครงการของคือร้านเราเข้าโครงการร้านถูกใจ
ใช่ครับ
ถูกใจนะแต่ว่าอคสเนี่ยไม่เคยมาส่งที่นี่เหรอคะ
ครับไม่มีครับ
อ๋อคืออคสมันจะมีสัญลักษณ์อันนี้นะคะแต่ว่าถูกใจเนี่ย
ครับ
มันจะต่างกันที่มุมแค่นั้นนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ครั้งแรกที่เราเข้าโครงการเขาส่งเขาเอามาส่งถึงที่
ครับ ครับ
ส่งครั้งละเท่า
5 กระสอบ 10 กระสอบ
5 กระสอบ 10 กระสอบแล้วก็ราคา
ราคา
ต่อถุง
65 บาท
65
ครับ
แล้วก็เราสั่งกี่ครั้ง
สองสามครั้งประมาณเนี้ย
สั่ง 2-3 ครั้งครั้งแรกสั่งเมื่อไหร่
ครับสอง โอ้
ประมาณ
ก็ประมาณ ปลายปี54 54ปลายปี54
โครงการนี้เข้าตั้งแต่ปี54ใช่หรอ
นี่มัน 55ปี55ปี 55
นี่ปี 56 ปลายปี
ครับครับ
55ครั้งแรกครั้งหนึ่ง
ครับ
แล้วก็อีกครั้งนึงนะคะห่างกัน
ก็ต้นปี
ต้นปี 56 สองครั้งครั้งละประมาณ50
ครับ
ถุง
10 ถุง50 ถุง5 ถุง10 ถุง
5 ถุง 10 ถุงก็คือ
50 กระสอบ
50ถุงเล็ก
นะครับ
50 ถุงนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
50 ถุง50 ถุงนี่อ๋อโอเค แล้วก็ส่งถุงละ65แล้วเราขายเท่าไหร่คะ
70
เขาห้ามขายเกิน70ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
แต่ว่า แล้วหลังจากนั้นเราสั่งไหม
สั่งแต่ไม่มีของ
ค่ะท่านประธานคะอันนี้ดิฉันแยกให้ท่านประธานดูนะคะว่าร้านไหนที่เขาซื้อจริงร้านไหนเขาไม่ได้ซื้อนะคะตอนนี้ ที่ดิฉันฉายให้ท่านดูเนี่ยมันจะมีหลายๆประเด็นนะคะ คืองี้ดิฉันก็ได้ซื้อข้าวตัวอย่างมาทุกร้านที่ดิฉันไปเนี่ยอันไหนที่มีข้าวที่เขาขายเนี่ยดิฉันก็จะซื้อมาให้ท่านประธานดู อย่างเช่นร้านเมื่อกี้นี้สุดท้ายนะคะร้านคุณเขียวเนี่ย เขาอยู่ที่บ้านหนองแซงนะคะที่โคราชเนี่ย เขาเนี่ยไปซื้อจากร้านโดมนะคะซึ่งเป็นโกดังของเจียเม้งบริษัทเจียเม้งนะคะ เขาก็ ขายในราคา80 บาทเขาซื้อ75นะคะเขาขาย80เขาเป็นร้านโชว์สวยโชว์ห่วยนะคะโครงการของโชว์สวยโชว์ห่วยครั้งแรกเนี่ย เขาได้ร้านได้ข้าว
ข้าวอคสไปขายนะคะแต่พอมาตอนหลังเนี่ยเขาไปซื้อที่บริษัทเจียเม้งมันจะเป็นข้าว ที่ถุงเนี่ยค่ะเป็นข้าวถูกใจ ท่านที่ดูเนี่ยบางทีท่านจะไม่เข้าใจมันจะมีข้าวถูกใจ กับ ข้าวถูกใจกับข้าวอคสนี่ถุงเนี่ยจะคล้ายคลึงกันแต่ที่มุมถุงเนี่ยนะคะจะไม่เหมือนกันคือตรงนี้เนี่ยมันจะเขียนว่าข้าวอคส แต่มุมถุงนี้เนี่ยจะเขียนว่า ข้าวถูกใจเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในโครงการที่รัฐบาลทำเนี่ยมันจะมีสองอย่างครั้งแรกเนี่ยทางกรรมาธิการได้เรียกสอบถามนะคะเขามาชี้แจงเนี่ยก็จะมีข้าวอคสเนี่ยออกไปแต่พอหลังจากที่ออกไปแล้วเนี่ย มันจะไม่มีข้าวอคสไป มันจะเป็นข้าวถูกใจแต่ราคาเนี่ยมันไม่ถูกใจนะคะเดี๋ยวท่านลองดูนะ อันนี้ที่โคราช ในเมืองนะคะ อันนี้ถูกใจ ดิฉันจดมาเลยดิฉันซื้อมาจากร้านวงมังกรอำเภอเมืองนครราชสีมาซื้อเขาบอกดิฉันว่าเขาซื้อ80 บาท แต่เขาขาย99ขาย99 บาทนะคะอันนี้ถูกใจ ซื้อมาทั้งสองอย่างเลยค่ะ99ทั้งคู่ทั้งถูกใจและก็อคสด้วยร้านเดียวกันนะคะ เขาบอกว่าครั้งแรกๆเนี่ย เขาสั่ง 5,000 ถุง แต่เขาได้มาแค่500แล้วก็ เขาขายในราคาที่รัฐบาลกำหนดคือเขาซื้อ 66.50 บาท แต่เขาไปขาย70แต่หลังจากนั้นเนี่ยสั่งอีกเนี่ยไม่มีให้เขาเขาก็เลยต้องไปเอาข้าวถูกใจเนี่ยมาขายนะคะแต่ขายในราคา99 บาทต่อถุงนะคะ อันนี้ร้านธนวัฒน์นี่ที่อุดรธานี เขาซื้อ75 บาท แล้วเขาต้องเสียค่าขนส่งเนี่ยถุงละ3 บาท เขาเลยต้องขาย85แต่นี้ที่ดิฉันต้องให้ท่านประธานดูเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วนโยบายข้าวถูกใจข้าวอคสเนี่ย ขายในราคา70 บาทเนี่ยถึงพี่น้องประชาชนเนี่ย มันรวม กับค่าขนส่งด้วยนะคะไม่ได้ให้ร้านค้าเนี่ยเขามาออกเองอย่างเมื่อกี้เนี่ยกรมหลวงค้าข้าวเนี่ยที่ชุมพรเนี่ยเขาต้องมาเสียค่าขนส่งเนี่ยอีกถุงละ4 บาทเนี่ยดิฉันก็ซื้อข้าวมาให้ท่านดู เนี่ยเขาต้องขาย90เพราะว่าเขาต้องเสียค่าขนส่งอีกถุงละ4 บาทแล้วราคาที่เขาซื้อเนี่ยเขาก็ซื้อในราคาแพงแล้วต้องบวกค่าขนส่งเองด้วยเขาก็ไม่คุ้ม เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมาตอนหลังเนี่ยเขาเลยไปซื้อข้าวนครปฐม อันนี้ค่ะข้าวสารคัดพิเศษตา ส้มมงคล ราคาขายเหมือนกันเลย5 กิโลเท่ากัน นะคะขายราคาเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนหลังๆเนี่ยข้าวอคสเนี่ยไม่มีนะคะไม่มีในท้องตลาดเมื่อประชาชนเนี่ยคนยากจนเนี่ยเขามาซื้อแล้วตอนหลังเขาก็มาขอซื้ออีกแต่มันไม่มีข้าวให้เขานะคะเขาก็เลยต้องไปสั่งข้าว ที่นครปฐมมาขาย ส่วนที่รัฐบาลเนี่ยบอกว่าขายใส่ถุง5 กิโลดิฉันก็ไปดูมาหลายๆร้านนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยอย่างร้านณรงค์ค้าข้าวอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ย เขาขายกิโลละ20 บาท แต่ว่าโครงการของท่านเนี่ยกิโลนึงเนี่ยตก14 บาทแต่อันนี้เขาต้องขาย20 บาท เพราะว่าเขาต้องเสียค่าขนส่งเองเขาต้องเสียค่าแบก กับ คนแบกข้าวเนี่ยรวมแล้วค่าใช้จ่ายเนี่ยถ้าเขาขายตามราคาเนี่ยเขาก็ขาดทุนแล้วเขาก็มาชั่งขายเป็นโลโลนะคะเนี่ยดิฉันก็เลยซื้อมานะคะ2 โลเอามาให้ท่านประธานดูเป็นตัวอย่างเพราะฉะนั้น โครงการของรัฐบาลเนี่ย ที่บอกว่า จะ ขายข้าวในราคาที่กำหนดเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ค่ะดิฉันไปที่จังหวัดสหกรณ์ลพบุรี แว่นหลุด ที่ลพบุรีนะคะ สหกรณ์เขาบอกว่า เขาสั่งข้าวเนี่ยครั้งแรกเนี่ยเขาได้ข้าวไปขายแต่พอมาตอนหลังเนี่ยสหกรณ์สิงห์บุรีค่ะ สหกรณ์สิงห์บุรีเขาซื้อไปขายเนี่ย ต้นทุน 66.50 บาท เขาขาย70ได้กำไร 3.50 บาท เขาบอกไม่คุ้มเลยดิฉันถามว่าทำไมไม่คุ้มล่ะ เขาบอกว่า เอาไปเนี่ยคนมาเข้าแถวเนี่ยสมาชิกของสหกรณ์เนี่ย ตั้งหลายพันคนได้ไปทีหนึ่ง 3,000 ถุงพอเสร็จแล้วเนี่ยมาเข้าแถวรอพอถึงเวลาก็ข้าวก็ไม่มีสั่งอีกก็ไม่มีแล้วพอได้ราคาได้กำไร 3.50 บาท มันไม่คุ้มตรงไหนนะเวลาเอาไปลงเนี่ยมันต้องไปเก็บไว้ในโกดังก่อน เพราะว่าที่สหกรณ์เนี่ยไม่มีที่เก็บพอถึงเวลาจะเอามาขายเนี่ยก็ต้องจ้างคนเนี่ยไปแบกมาอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยได้กำไร 3.50 บาทก็ไม่คุ้มกัน นะคะแล้วก็บางร้านเนี่ยนะคะสั่งเท่าไหร่ก็บอกว่าไม่มีให้แล้วนะคะเพราะว่าข้าวโครงการนี้มันหมดแล้วดิฉันก็เลยแปลกใจ ก็มานั่งคำนวณนะคะดิฉันก็มานั่งบวก ว่าโครงการของเจียเม้งเนี่ย46 ล้านถุง กับ6 แสน46 ล้าน6 แสนถุงที่ได้โครงการข้าวอคสเนี่ย รวมแล้วเนี่ยบวกแล้วที่ดิฉันไป37แห่งเนี่ยได้ 57,300 ถุงเองที่คนซื้อไป นะคะแล้วมันหายไปไหนเนี่ย46 ล้านเนี่ย นี่ยังไม่แค่เศษ600,000เนี่ยนี่มันยังแค่ 57,300 ถุงเอง ท่านลองคิดดูดิคะที่ดิฉันพูดเนี่ยครั้งแรกที่ดิฉันฉายให้ดูเนี่ยไม่ได้ซื้อข้าวของอคสเลยเป็นลูกค้าของเจียเม้งเพราะฉะนั้นเจียเม้งเนี่ยเอา37 ล้านมาให้เนี่ยจริง เป็นลูกค้าของเจียเม้งจริงแต่ว่าไม่ได้ซื้อข้าวเป็นอคสซื้อข้าวตานกกระเรียนแล้วซื้อข้าวแบบถุงละ48 กิโลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันก็อยากจะเรียนท่านประธานนะคะว่า โครงการนโยบายของรัฐบาลเนี่ย ให้ขาย70 บาทแต่มันไม่ได้เป็นไปตามที่รัฐบาลกำหนดขาย80 85 90 95ครั้งแรกนะคะมีอยู่ร้านหนึ่งดิฉันไปเขาบอกขายให้ดิฉันเท่าไหร่รู้ไหมคะ120เขาไม่รู้หรอกว่าดิฉันเป็นใคร ดิฉันก็ไปหลอกขอซื้อข้าวเขาพอเสร็จแล้วก็ถามว่า มีกี่ถุงเขาบอกมีอยู่5 ถุงเขาถามว่าดิฉันจะเอาหมดไหมดิฉันบอกไม่เอาหมดนะคะเพราะเต็มรถแล้วซื้อมาทุกร้านเลยร้านละถุงร้านละถุงร้านละถุงดิฉันก็เอาถุงเดียวคิดเท่าไหร่เขาบอก120ดิฉันก็บอกว่าดิฉันก็เลยแนะนำตัวว่าดิฉันเป็นใครมาจากไหนผลที่สุดเขาเลยลดให้ดิฉันเหลือ80 บาททีแรกก็120นะคะ เนี่ยข้าวเนี่ยเพราะนั้นเนี่ยดิฉันจึงอยากจะกราบเรียนท่านประธานนะคะว่า ข้าวตั้ง65 ล้านถุงนะคะบอกทำไปแล้ว46 ล้าน6แสนถุงนะคะแล้วก็ ข้าวที่ดิฉัน ฉายคลิปให้ท่านดูเนี่ยก็ไม่ได้ซื้อ ข้าวของอคส ซื้อของเจียเม้งจริงแต่เป็นของตาอื่นนะคะตานกกระเรียน แล้วข้าวที่ซื้อของเจียเม้งเนี่ยก็ไม่ได้ซื้อถุงละ5 กิโลซื้อชนิด48 กิโลนะคะเพราะนั้นดิฉันก็อยากจะเรียนถามนะคะว่าทำไมคนรวยอย่างท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยมีทรัพย์สินตั้งมากมายมหาศาลเป็นพันๆล้านนะคะนาฬิกาก็เรือนหนึ่งเนี่ย2.5 ล้าน แต่ปล่อยให้ลูกน้องเนี่ยทำนโยบายหากินกับคนจนเรื่องข้าวดิฉันเคยพูดตอนน้ำท่วมไงฮะจำได้ไหมคะข้าวกล่องอะที่ฉันบอกโอ้โหทำไมคนเนี่ยเดือดร้อนขนาดนี้ทำไม ยัง เดี๋ยวดิฉันถอนนะคะทำไมถึงได้มาแดกข้าว อันนั้นแดกข้าวสุกอันนี้มาแดกข้าวสารอีกแล้ว ดิฉันขอถอนนะคะแต่ดิฉันจะอธิบายความในใจให้ท่านฟังว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้พี่น้องประชาชนยากจนแล้วเนี่ยทำไมคุณยังไปโกงเขาอีกแล้วก็ ดิฉันอยากจะเรียนถามว่าท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ย ไม่เคยจนไง ใช่ไหมถึงได้ไม่รู้เลยว่าความยากจนเนี่ยมันเป็นยังไง คนที่เขาไม่มีข้าวกินเนี่ย คนจนเนี่ยเวลาเขาไม่มีข้าวกินเขาไม่มีจริงๆนะคะ แม้กระทั่งจะซื้อน้ำปลาสักขวดหนึ่งเนี่ยเขายังไม่มีเลยเขายังต้องเอาเกลือเนี่ยไปละลายน้ำเนี่ยกินเพราะดิฉันเนี่ยเห็นคนไข้แล้วดิฉันนึกถึงไงว่าเนี่ยทำไมถึงจะต้องมาทำกับคนยากจนขนาดนี้ ผักเขาก็ต้องเก็บเขาไม่มีปัญญาที่จะไปซื้อผักต้องเก็บผักบุ้งผักกระถินข้างรั้วเนี่ยมากินเพราะนั้นเนี่ยรัฐบาลยังปล่อยให้คนเนี่ย นะคะลูกน้องเนี่ยทำมาหากินกับคนยากจนแล้วเอาประชานิยมเนี่ยมาบังหน้า นะคะหากินทุกโอกาสเลยกับคนยากจน ทุกคำก็อ้างว่าเพื่อประชาชนแต่พูดแล้วมันตรงกันข้ามหมดเลยนะคะดิฉัน ไม่เข้าใจเลยว่า หัวใจของท่านนายกเนี่ยทำด้วยอะไร ทำไมมันใจดำขนาดนี้ กับคนจนนะทำไมยังไปคิดขูดรีด ฮะกับเขา รีดเลือดกับปูเนี่ย ทำไมถึงได้ต้องทำกับเขานะคะเพราะนั้นก็อยากจะบอกกับท่านนายกนะคะห้ามบอกนะคะว่าหนูไม่รู้นะคะ แล้วโครงการเนี่ยที่ดิฉันไปเนี่ยพอรัฐมนตรีจะไปเนี่ยข้าวถึงจะเอาไปลงเนี่ยดิฉันก็อยากจะกราบเรียนนะคะที่ จังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยกับลพบุรีนะคะรัฐมนตรีจะไปตรวจ ไปเปิดโครงการเนี่ยโชว์สวยโชว์ห่วยเนี่ย ก็เอาข้าวไปลงไว้ให้นะคะชัยแสงนี่เติมเต็มนี่นะคะดิฉันไปมาเนี่ย แล้วก็บอกว่ารัฐมนตรีจะมาเปิดถึงจะเอามาลงพอรัฐมนตรีไปแล้วก็ไม่มีข้าวก็เช่นกันเพราะนั้นเนี่ยนโยบายและพฤติกรรมที่ผ่านมาของท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้ปล่อยปละละเลยให้มีการทุจริตนะคะแล้วก็ปิดบังการทุจริตด้วยปล่อยให้พวกพ้องแสวงหาผลประโยชน์เพื่อความร่ำรวยของพวกพ้องของท่านเองแต่ประโยชน์เนี่ย ไม่เคยตกถึงพี่น้องประชาชนดิฉันจึงไม่ไว้วางใจท่านนายกยิ่งลักษณ์ให้อยู่ต่อไปเพราะว่าถ้าอยู่ต่อไปเนี่ยมันจะยิ่งเละนะคะก็ให้ ไม่สามารถที่จะไว้วางใจให้บริหารประเทศต่อไปค่ะ